ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุปูทุกคนครับ มื้อนี้กับพบพ่อครับผมคือเก่าครับกับหมอแคนเต๋าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่กู่แคนเฮานี่นะครับ หลังจากที่ FC เฮาขอเข้ามาจากเบิ่งครับ ว่าเฮาปลูก อายุ1ปีนี่ที่เฮาลงปลูกให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่คลิปก่อนนี่ มันสิน้อยสิใหญ่ส่ำใดครับปลูกปีนึงมันพอได้ใช้บ่นะ แล้วก็มีพันธุ์บ่ FC ถามเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งครับ ก็ไม้ก็อยู่หลังเฮานี่ครับ เฮาสิเบิ่งอันลงดินใหม่นี่มีประมาณ3กอครับ แล้วก็สิให้เบิ่งอันเก่าพร้อม แล้วก็ให้เบิ่ง อันที่มันเกิดจากเมล็ด นำ อันนี้ก็มาแม่มันก็มาจากเมล็ดแหละครับ เพาะจากเมล็ด บ่แม่นอัน ไปขุดเอาน้ำปลาเด้ครับนี่ อันนี้ต้นแม่จากเมล็ด มันตายคุยประมาณปี 61ครับ ต้นแม่มันก็ ออกจากเมล็ดมาได้ประมาณ3ปี4ปีนี่ครับนี่ปีที่4ที่เขาเพาะจากเมล็ดมาปี6 61ออกดอก62 63 64เฮาได้กามันมาครับ ปีนี้ปี65พี่น้อง ประมาณ4ปีครับหลังจากที่ออกจากเมล็ดมาได้อันนี้หัวอายุแน่นอนครับเอาไปปลูกบ่มีตายคุยครับเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าปลูกที่แรกแล้ว มันขึ้นจังใดมันได้ลำใดก่อนครับบัดนี้จักปีมันจังสิใช้ได้เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันคลิปนี้เอาความรู้ครับนี่ แล้วก็วิธีขยายพันธุ์ได้แบบใดครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับนี่ครับไม้ไผ่เฮา อันนี้3กอครับ นี่อยู่นี่3กอครับ อันนี้ได้ปีเดียวเด้อครับนี่ อายุ1ปี เดี๋ยวเฮาสิให้ไปเบิ่ง กอเก่าครับกอแม่มัน นี่ครับต้นแม่มัน ทุ่มเฮาปลูกอยู่หันเฮาเอาจากนี้ไปครับนี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งลำมันยังสิใช้ได้แล้วครับนี่ แก่แล้วนี่ได้2ปี3ปีแล้ว2ปีนี่ลำนี่ นี่ครับลำพอเฮ็ดแคนได้ก็สิประมาณนี้บางคนก็ว่าเป็นหยังขอมันจังบ่ยาว มันบ่ได้ปลูกใส่ห่มก็ดอกครับคันอยากให้มันยาวคือในป่าคือต้องปลูกให้มีบ่แม่นห่มอีหลีเด้ ให้มีต้นไม้ที่มันแซงขึ้นอันนี้มันกำลังขอยาวครับนี่ มันมีต้นไม้แซงขึ้นนี่ครับ แต่ว่าอันปลูกอยู่หันมันเป็นแดด มันก็ป้องบ่ยาวครับ ให้มันมีต้นไม้ยืดขึ้นนำได้ครับ ต้นนี้จากเมล็ดครับ ต้นนี้ก็จากเมล็ดครับนี่ แต่พวกจากเมล็ดมันสิช้าใช้เวลาโดนนี่พี่น้องนี่ มันสิค่อยนี่ครับต้นมันออกจากขี้จากมันนี่ นี่ น้อยๆครับนี่ชั่วมันสิใหญ่ขึ้นมาจังซี่ครับนี่ นี่ ได้ประมาณ อันนี้ก็เอาลงดินปีกายครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งอีก2กอซุ่มจากเมล็ดเฮาก็คัดเอาครับว่าทรงตัวใดมันได้ทรงตาม ตามแม่มันครับ นี่ครับกอหนึ่ง อันนี้ก็จากเมล็ดครับนี่ นี่ครับ นี่กำลังขึ้นครับ นี่ลำไม้ครับนอไม้ครับนี่ นี่นอไม้ นี่ครับกำลังออกนออีกนอหนึ่งนี่ครับนี่ นี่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  นี่นี่ นี่นี่ นี่ครับ นี่อีกกอหนึ่งครับ นี่ก็จากเมล็ดครับ นี่ นี่ก็กำลังขึ้นนอครับนี่ นี่ครับก้นบ่ได้แล้วครับนี่คันขึ้นนอแล้วไปก้นแล้วหากนอมันที่เน่าครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกอ ซุ่มเฮาปลูกจาก ชำป้องโอ้มันชำป้องจากเง่าครับ เพราะวันชำป้องบ่ได้ครับมันบ่มีตาไหมอันนี้ น้องเบิ่งตามันสิไปซ้ำจังใดนี่ นี่ครับ นี่จังซี่ มันเอาไปซ้ำบ่ได้ครับมันน้อย ต้องขุดมีอย่างเดียวคือขุดครับ ขุดเอาเงามันนี่ครับนอกำลังแท่งขึ้นหลายๆพี่น้องเห็นบ่นี่ ก่อนนี้ เป็นหยังมันจังบ่ได้ลำหลายปีกายมันได้หลายกว่านี้เด้ครับนี่ อันนี้เฮาขุดไปซ้ำครับนี่ ขุดไปประมาณ20กว่าครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันหลอดจากอันพี่น้องมาเบิ่งก่อนนี้ พี่น้องที่เข้าใจครับ เพราะว่าก่อนนี้มันยังเหลือเข้าโค้งต้นเดิมมันอยู่ครับ มันทางใดนอจังสิสัตว์ นี่พี่น้อง อันนี้ต่อที่เฮาปลูกครับนี่ นี่ ที่เฮาช่ำเอามาช่ำปีกายแล้วเฮาลงปลูกครับบ่งามหรอกครับตัวนี้ เพราะมันเบิดหม่องสิโป่งแล้วเฮาช่ำก็เป็นจังซี่แหละครับนี่ห้องๆแห้งๆแต่ว่าเฮามาปลูกมันสิเกิดขึ้นเองครับมันสิเกิดหน่อใหม่ขึ้นมา แต่ต้นมันสิประมาณนี้แหละครับนี่ ต้นต่อมันแม่มันนะต้นแรกครับนี่ ต้นที่เฮาเอาแกะออกจากถุงนี่ มันก็สิประมาณนี้ครับนี่มันช่ำก็บ่งามครับไม้นี่สิประมาณนี้ ใบห้องๆแห้งๆคือสิบ่ยั่งนะครับ เฮามาปลูกมันสิแตกออกมา อันนี้ปีเดียวครับนี่ ได้ซ้ำนี่แหละ ปลูกจักปีจังสิใช้ได้ประมาณจัก3 ปีครับ3 ปีขึ้นไปใส่ลำได้เลย มันสิมีลำให้ใส่ครับนี่ผมสางออกแล้วเดี๋ยวสิสางกอนี้ออกให้เบิ่งครับนี่ ตัดถิ่มเลยครับลำเก่ามัน หอดปีมาเพราะวันได้ลูกแล้วครับ นี่ ซุ้มงาซุ้มแหนงมันบ่ตัวใดบ่จำเป็นต้องใส่ตัดถิ่มเลยพี่น้อง นี่ครับมันสิปงขึ้นมาที่ก้อนครับเฮาปลูกที่แรก ปงน้อยๆขึ้นมาก่อน นอนนี่แห้งตัวนี้เป็นหยังวะโอ้ยฟอครับนี่ มันหยังมาสู้มันหักอยู่นี่ หมามาขวดมันน้ำมันนี่บ่ ค้อนไฟหัวมันอยู่ สางอันหกๆออกให้เบิ่งครับมันเป็นลำแนวใด ต้นนี้มีตาด้วยนี่ หญ้ากะหลาย มันต้องออกหน่อ บน นี่พี่น้อง เขาสางกอออกแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ไม้ปีเดียวเด้อครับนี่ ลำมันก็สิขึ้นสุดประมาณ ถ่วมหัวจักหน่อย กับบ่ทันได้เต็มที่ครับ3 ปีครับเต็มที่แต่ว่าปีนึงเอาไปใช้ได้บ่ใช้ได้อยู่ครับลำปีหน้าก็พุ่นแล้วครับจังสิใช้ได้ เฮ็ด โบสถ์น้อยเฮ็ดหยังก็พอเฮ็ดได้ครับนี่ครับ ก่อที่ลำมันขึ้นได้ ปีนี้ได้ซ้ำนี่ปีหน้าลำสิยาวกว่านี้ครับแล้วก็ใหญ่กว่านี้จักหน่อย ลำซื้อดีครับนี่ อันนี้ซุ่มแหนงน้อยมั้งครับนี่บ่ทันได้เต็มที่ถ้ามันขึ้นได้เต็มที่มันสิตรงครับ เอาไปปลูกใส่กระถางใหญ่ๆก็ได้พี่น้อง นี่ประมาณนี้ครับนี่ไม้กู่แคนครับ ไม้เฮ็ดแคนโดยตรงเลยล่ะ นี่ม้ามะขวดของผมนี่ได้หาดินมาใส่อยู่ มันหักหรือบ่ลำนี่ โอ้ยหมากับพ่อหมาเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งพันธุ์ที่เฮาช้ำไว้ครับวันที่มี ได้จักถุงติดจักถุง พี่น้องเฮาเบิ่งพันธุ์ไผ่ครับ พันธุ์ไม้กู่แคน นี่ครับ อันใดสิเป็นตลอดบ่รอดอันนึงสิรอดครับนี่ อันนี้อายุ1 เดือนแล้วครับนี่1 เดือนกว่าๆแล้วครับพ่อปลูกแล้วครับ เพราะว่าคันเอาไว้โดนกว่านี้มันก็สิแท่งนอขึ้นมาครับบาดนี้แท่งออกมาจากนี่แหละครับนี่มันเริ่มแท่งมาแล้วครับนี่จังสิรอดครับนี่ มันซ้ำยากอีหลีพี่น้องนี่ซ้ำได้ซ้ำนี่ถือว่างามแห้งแล้วครับนี่ เพราะว่าไม้ตัวนี้มันบ่มีตาครับบ่มี มันไม่มีกิ่งแขนงครับมันสิออกมาซ้ำนี่แหละคันไม้บ่มีกิ่งแขนงที่เป็นไม้ที่ซ้ำยากครับ นี่ตัวนี้บ่มีใบเลยครับนี่ ใบบ่มีจักสิรอดบ่รอดครับนี่ตัวนี้เฮาบ่ส่งครับนี่ ตัวนี้ก็50 50ครับโป่งแน่บ่โป่งแน่นี่ก็บ่ส่งครับ อันบ่มีอันนี้ก็บ่มีใบก็ ปลูกได้ครับแต่ว่าเฮาสิปลูกเองตัวนี้ เพราะว่ามันมีอยู่ต้นนึงทั้งนั้นมันก็บ่มีใบเลยแต่มันก็แต่งโป่งหน่อออกมาเองของมันครับ เฮาก็สิส่งแต่ต้นที่มันงามๆนะครับให้ FC อันนี้ราคานี่บอกพี่น้องเลยครับนี่ต้นละ200ครับนี่ ต้นละ200 บาทครับก็บวกค่าส่ง50 บาทเป็น250 นี่ครับซุมนี้รอดครับนี่ นี่จังสิแตกตาแตกนี่ออกนี่จังสิรอดครับ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นหนึ่งต้นที่มันบ่มีใบครับ นี่อันนี้ไปปลูกได้เลยครับนี่ นี่ครับมันแตะมันโป่งออกมาแล้วครับนี่ นี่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  นี่ นี่แต่ว่าใบมันบ่งามครับนี่ ใบมันเป็นเหี่ยวๆแห้งๆคือมันสิตายมันตั้งเป็นครับ แต่ว่าใบไม้พี่ครับใบที่มันสิเฮาสิได้ใส่นี่ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้สิเป็นนอมใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งต้นหนึง เดี๋ยวพี่น้องคิดว่าผมตัว นี่ครับ ตัวนี้บ่มีใบเลยครับนี่ แต่ซ้ำมาบ่เคยออกใบเลยครับแต่ว่าลำมันยังเขียวอยู่บัดนี้มันโป่งนอข้างใต้ออกมาครับนี่ นี่นอเป็นใบไม้ของมันแล้วครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นี่ครับข้างหลังตัวนึง แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดคนละแบบครับ ตัวนี้ชำแบบเงาครับนี่ก็เอาคุดเอาเงามันครับเอาหัวมัน ก็ถือว่าโอเคครับแบบนี้ ขึ้นใบงามดี แต่ว่าซ้ำแบบนี้มันจะเป็นใบแห้งๆครับ นี่ผมซ้ำหลายชุดเลยครับนี่เป็นจังซี่เบิดแต่ว่าไปปลูกเกิดคือเอาครับ นี่มันสิแตะมันสิโป่งอันนี้ออกมาครับนี่ ปีหน้าผมสิซ้ำแบบเงาอย่างเดียวครับนี่ ต้นมันจังบ่ยาวเฮาก็สิส่งง่ายแน่อันนี้มันก็มีอันนี้แบบต้นตอครับนี่เขาเอิ้น แบบต้นตอคือเอาแบบเอาลำมันมาพร้อมครับเนี่ยมันให้มันโป่งแบบนี้ได้ประมาณ10 14ต้นพี่น้องที่มันสิเกิดได้เด้ซุ่มมันก็ตายไปหลายต้นแล้วครับก็เอาทิมเอาแนวไปปลูกไม้ปลูกไม้ย่างไม้หยังเอาขี้ดินไปปลูก นี่ก็มีจองไว้ จากต้น ของฮ่องเต้3ต้นครับ แล้วก็ ของไตเติ้ลอีก1ต้นบ่คือ2ต้น1ต้นนี่แหละ ครับ FC ทั้งศรีสะเกษอีกผู้ละต้นแล้วก็มีเฝ้าไร่อีกต้นหนึ่ง ครับ กับพี่น้องก็จัง อยากได้พันธุ์ก็จัง สอบถามเข้ามาครับเดี๋ยวผมสิทิ้ง ID LINE ขึ้นไว้ทั้งหน้าจอให้ พี่น้องก็แอดมาตาม ID LINE ที่เห็นตามหน้าจอนะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเบิ่งว่ามันยั่งบ่ยั่งครับเพราะว่าเพิ่นก็จองไว้ก็ประมาณวันจันทร์วันอังคารสิได้ วันจันทร์ไม่ได้ส่งวันจันทร์จะเอาตุ้มไปส่งแล้วก็ ประมาณวันพุธครับจังสิส่งรอบซุ่มรอบต้นไม้ครับ นี่ครับก็มีหลายพันธุ์อยู่พี่น้อง ถ้าหากว่าได้ส่งเบิดดอกอันนี้ซุ่มนี่ก็ไว้จะปลูกเองครับไผ่ยักษ์ครับ โอ้อีกอันนึงพี่น้องผู้ใดอยากได้อันนี้ ไผ่จีนครับนี่ไผ่จีนลำเดียวครับอันนี้มีย่างอยู่3ถุงครับ เพราะเพิ่นก็เอาไปหลายแล้วครับ อยู่นี่ อันนี้ไผ่ซางมนอันนี้ไผ่ยักษ์น่านครับสิปลูกเองครับซุ่มนี้บ่ขาย เพราะว่าไปซื้อเพิ่นมากกับแพงครับ นี่นะพี่น้องตามนี้นะครับ พันธุ์ไผ่ของเรา พี่น้องอยากได้ ไปปลูกอยากได้ไปอนุรักษ์ไว้ก็ ทักไลน์เข้ามาตาม ID ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอนี่แหละพี่น้อง เห็น ID ไลน์ ID ผมก็ง่ายๆครับเป็นตัวเลขทั้งหมดเพราะว่าผมเคยเฮ็ดเป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วซุม FC ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดยากเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดเปลี่ยนเป็นตัวเลขเบิดเลย10ตัว ให้แอดมาง่ายๆเลยครับ นี่ครับพันธุ์ไผ่มีประมาณนี้ครับพี่น้องปีนี้ เป็นหยังมันจังได้หน่อยเพราะว่ามันช้ำขอบ่ได้ครับ จะเอาขอมาซ้ำบ่เกิดพี่น้องนี่แต่ขนาดเงามันยังได้ซ้ำนี่ครับ ขนาดเงามันขุดเอาเลยครับนี่ ไม่กอนั่นครับกอใหญ่ๆที่เฮาพาไปเบิ่งหั่น ก็ขุดมาประมาณ20กว่านะครับมันหลอดประมาณนี้แหละ อันนี้บ่แม่นว่าขุดมาแล้วมาช้ำเลยเด้ครับ ต้องเอาไปแช่น้ำยาอีกจังได้ปานนี้ คันพี่น้องว่าบ่เชื่อผมพี่น้องไปเห็นอยู่ในป่านี่ ไปขุดมาปลูกเบิ่งครับว่ามันสิยั่งจักต้นขุดมาจากเช้านี่ครับ มันปลูกยากครับ มันบ่แม่นปลูกยากหรอกมันซ้ำยากแต่ว่าคันซ้ำทีแล้วปลูกง่ายครับ ปลูกไว้จั่งซี้น้ำบ่รดก็บ่ตายครับ เพราะว่าอยู่เทิงภูก็บ่มีไผไปรดให้มันนะ นี่ครับ ปลูกไว้จั่งซี้น้ำบ่รดก็บ่ตายพี่น้องนี่ ครับพี่น้อง ก็ อัปเดตไผ่กู่แคนไม้เฮ็ดแคนเฮาก็สิประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ได้ศึกษาว่าปลูกอายุ1ปีเฮาพี่น้องซื้อไปปลูก มันสิได้ประมาณใดก็ได้ประมาณข้างหลังผมนี่ครับ1ปีครับ ที่ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆก็ได้ครับแบบกระถางบอนไซ หรือที่ปลูกตามหน้าบ้านปลูกประดับมันบ่รกครับนี่มันสางง่ายคือผมสางให้เบิ่งนั่นล่ะ ตัดออกมันก็คันเฮาอยากให้กอมันตรงเฮาก็ มัดขึ้นครับนี่ เอาเชือกมัดจุ่มใส่กันไว้ให้มันตั้งลำขึ้นมันสิเบิ่งสวยงามครับ ก็พี่น้องอยากได้พันธุ์ไผ่สนใจอยากได้ ตัว ต้นกล้าไปปลูกก็จังแอดไลน์เข้ามาครับตาม ID ไลน์เดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจอนี่แหละพี่น้องก็แอดเข้ามาโลด พี่น้องอยากได้มาสอบถามเบิ่งว่ามันยังบ่นะเพราะเพิ่นก็จองไว้หลายต้นอยู่ก็สิได้ส่งให้เพิ่นครับ เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่ว่าพ่อปลูกไป ก็พ่อปลูกแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มแทงหน่อแล้วในถุงก็ได้ คือเอาไปปลูกได้ ก็สำหรับคลิปต่อไปเฮาสิพาไปเบิ่งต้นไม้อิหยังอันนี้เฮาสิลงให้เบิ่งเป็นเฉพาะรายการเดี๋ยวผมสิขึ้นหัวข้อรายการไว้ต่างหากหลังจากคลิปนี้ไปว่า เป็นพันธุ์พืชอิหยังของอีสานก็เดี๋ยวจังพี่น้องก็จังติดตามไปครับสิพาเบิ่งซุ้มไม้ไผ่ ที่ปลูกในอีสานได้แล้วก็ไม้ไผ่ที่มีในภาคอีสาน เฮาสิ อันนี้ก็สำคัญอยู่เด้พี่น้อง การที่เฮาบ่ฮู้พันธุ์ไผ่นี่ถูกตั๋วได้เด้อครับ อันนี้ตั๋วกันมาหลายแล้วในเพจในหยังนี่ ตั๋วพันธุ์ไผ่มาจากต่างประเทศพันธุ์หยังตามจริงก็พันธุ์ไม้ไผ่นำบ้านเฮานี่นะครับ พันธุ์ที่ปลูกทั่วไปนี่แหละครับ เอาไปเปลี่ยนชื่อใหม่ จากที่เคยขายได้ต้นละ80บาท เอาไปเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้เป็นต้นละ250สิครับ ตั๋วขายกันโอ้ยมาเรื่องถึงถือพี่น้อง นี่ล่ะจังอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง FC เพิ่นก็ขอเข้ามาอยากเบิ่งพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เอา สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ จังบ่ถูกตั๋วพี่น้อง เฮาก็ได้ฮู้ราคาพร้อมว่าตามท้องตลาดมันประมาณใดครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีครับนี่ ไอ้ไผ่กู่แคนนี่เห็นแต่ของผมนี่แหละ เพราะว่าสวนอื่นก็บ่ทันได้เห็นว่าเอามาปลูกเพาะขยายจั่งซี้หรืออาจสิมีผมหาบ่เห็นก็บ่ฮู้นะแต่ว่าที่แน่ๆเห็นแต่สวนผม แล้วก็ช่างแคนเพิ่นก็ว่าไปเอาขุดมาปลูกหลายรอบแล้วมันบ่เกิดครับ อันนี้ผมก็บ่แม่นว่า ได้มา แบบว่าปลูกง่ายๆเด้อครับขุดมาแต่เทิงภูบ่แม่นน้อยต้นครับมาปลูกนี่ปลูกสายหัวไปนี่ จนมันออกขีจนมันได้เมล็ดมาปลูกได้ส่ำนี้นะครับ ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้ทุกคนล่ะครับจังพ้อกันคลิปใหม่เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเกี่ยวกับพันธุ์ไม้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ